สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีเช่นเคยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะบ้านเรายังคงมีฝนแล้วก็อากาศเย็นลงอีกด้วยค่ะ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ค่ะบ้านเรามีฝนลดลงอากาศก็เย็นลงด้วยรวมถึงค่ะลมก็จะมีการเปลี่ยนทิศด้วยนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะหรือว่าลมหนาวนั่นเอง เนื่องมาจากว่าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นค่ะแผ่เข้ามาปกคลุมที่ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ยังดันให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพัดผ่านที่ภาคใต้อีกด้วยจึงทำให้พื้นที่ของภาคอีสานค่ะอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสขณะที่ภาคอื่นเช่นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะคะโดยภาคใต้ค่ะจะเข้าสู่ฤดูมรสุมจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วยนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่เราต้องจับตาก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามค่ะหย่อมตัวนี้นะคะจะส่งผลทำให้พื้นที่ของภาคอีสานในช่วงวันที่ 12-15 ตุลาคมนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นและเกิดฝนตกหนักได้แต่อย่างไรก็ตามค่ะความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมก็จะทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ไม่รุนแรงสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบกับบ้านเรามากสักเท่าไหร่ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะที่ต้องจับตาก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะคะก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆตรงนี้ต้องติดตามค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้างค่ะ ขณะที่การตรวจสอบอุณหภูมิในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะหลายพื้นที่อุณหภูมิลดลงมีอากาศเย็นลงด้วยนะคะอย่างเช่นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดที่ 12 องศาเซลเซียสอากาศหนาวเลยทีเดียวนะคะส่วนพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยค่ะ 13 องศาเซลเซียสส่วนพื้นราบที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ 18.4 องศาเซลเซียสค่ะอากาศเย็นสบายเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะทาง Big Five เตือนภัยในวันนี้ค่ะยังต้องเตือนหลายพื้นที่ต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะคะทั้งจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็เรื่อยไปจนถึงจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะจะมีกำลังแรงขึ้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังจนถึงวันที่ 14 ตุลาคมเลยและสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพของตนเองจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงระวังการเจ็บป่วยจากโรคระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ขณะที่ข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะยังคงแจ้งเตือนประชาชนบริเวณ2ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้ระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็น้ำล้นตลิ่งจนถึงวันที่ 13 ตุลาคมนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ 7 จังหวัดด้วยกันค่ะทั้งจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานนทบุรีปทุมธานีรวมถึงกรุงเทพมหานครค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งกันด้วยเตรียมกระสอบทรายแล้วก็ยกเข้าของไว้ในที่สูงด้วยนะคะขณะที่การสรุปข้อมูล จากพื้นที่น้ำท่วมค่ะตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนจนถึงปัจจุบันค่ะมีน้ำท่วมทั้งหมด 54 จังหวัดด้วยกันตอนนี้ค่ะคลี่คลายไปแล้วเหลือ 25 จังหวัดนะคะโดยจังหวัดของพื้นที่ภาคอีสานค่ะมากที่สุดนะคะอยู่ด้วยกัน 11 จังหวัดส่วนภาคอื่นค่ะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็ยังคงมีในพื้นที่ของภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกอีกด้วยค่ะมาดูสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะในภาคเหนือนะคะปริมาณฝนลดลงอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะมีฝนอยู่ที่20%ของพื้นที่นะคะอย่างไรก็ตามค่ะยังคงต้องจับตาเรื่องของอุณหภูมิด้วยเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ไปกันที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะมีฝนเล็กน้อยค่ะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นทางตอนล่างของภาคแล้วก็อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอย่างเช่นที่จังหวัดเลยแล้วก็นครพนมด้วยไปกันที่ภาคกลางค่ะมีฝนอยู่ที่30% ของพื้นที่อุณหภูมิลดลงค่ะ 1-2 องศาเซลเซียสนะคะภาคตะวันออกค่ะมีฝนอยู่ที่30% ของพื้นที่อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะไปกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนเยอะค่ะ70% ของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนอยู่ที่40% ของพื้นที่นะคะในทะเลคลื่นสูง 1 เมตรส่วนพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลค่ะมีฝนอยู่ที่40% ของพื้นที่อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยหลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่าฝนลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้ปลายฝนต้นหนาวค่ะก็มีทั้งฝนมีทั้งร้อนอากาศเย็นลงด้วยดังนั้นทั้งเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวต้องดูแลสุขภาพของตนเองเสี่ยงต่อการป่วยด้วย2โรคได้เช่นเดียวกันค่ะทั้งโรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็โรคปอดบวมนะคะโดยส่วนใหญ่ค่ะอาการของโรคนั้นก็คล้ายๆกับโควิด -19 ค่ะก็คือเป็นไข้อ่อนเพลียมีน้ำมูกและโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะสามารถติดต่อกันได้จากการไอจามรดการน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยแล้วก็ส่วนโรคปอดบวมค่ะสามารถติดเชื้อได้จากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสด้วยนะคะสำหรับวิธีการป้องกันค่ะก็คล้ายๆกับโควิด -19 ค่ะสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็หยุดเรียนหยุดงานจนกว่าจะหายป่วยถึงจะสามารถมาทำงานได้ตามปกติเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคนะคะมาที่สภาพอากาศรายทวีปในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะ ในพื้นที่ของเอเชียค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่นิวเดลีเท่านั้นนะคะส่วนในพื้นที่อื่นๆค่ะก็มีอากาศแจ่มใสที่ริยาดค่ะเวลากลางวันมีอากาศร้อนนะคะอุณหภูมิสูงถึง37องศาเซลเซียสค่ะไปกันที่ยุโรปค่ะที่มอสโกของรัสเซียลอนดอนของอังกฤษนั้นในช่วงเช้าอากาศหนาวจัดค่ะส่วนที่ทวีปอเมริกาและอเมริกาใต้ค่ะริโอเดจาเนโรใครจะเดินทางไปเตรียมแค่เสื้อกันหนาวบางๆก็ได้นะคะส่วนในเมืองอื่นนั้นอากาศเย็นสบายค่ะที่ทวีปออสเตรเลียค่ะเมืองต่างๆนั้นมีอากาศหนาวแล้วก็ไม่มีฝนแล้วนะคะ ส่วนสีสันในต่างประเทศค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเก็บองุ่นค่ะลูกโตๆผลใหญ่ๆที่เลบานอนค่ะที่นั่นค่ะเขาเป็นแหล่งปลูกองุ่นนะคะซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดของโลกแห่งหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็เป็นสถานที่ในการผลิตไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลกค่ะโดยองุ่นในเลบานอนนั้นจะเติบโตด้วยสภาพอากาศที่เย็นอยู่แถวบริเวณภูเขาในเลบานอนทั้งนี้ค่ะองุ่นยังถือว่าเป็นผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญในการส่งออกของประเทศเลบานอนอีกด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นภพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟว์ใจดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ